สวัสดีครับ ช่วงนี้ลุงติดตามฝ่ายประชาธิปไตย ติดตามว่าเขาจะขับเคลื่อนกันอย่างไรบ้าง คนที่ออกมาเป็นตัวนำในการขับเคลื่อน เป็นตัวแทนของประชาชน เป็นบุคคลที่ประชาชนเลือกเข้ามา เพื่อจะทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยตามระบบประชาธิปไตยหรือไม่ มันแปลก แปลกมากที่คนที่อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่กลับหลงบทบาทของตนเองในระบบประชาธิปไตย ดีนะ ลุงว่าดีนะเที่ยวนี้ที่ไม่มีหญิงเจ๊เข้ามานั่งร่วมแถลงข่าวอยู่ด้วย หลายคนบอกว่าหญิงเจ๊ถูกเขี่ย แต่ลุงมองว่าไม่ใช่ เพราะความจริงคือหญิงเจ๊ไม่เข้าใจในเรื่องของกฎหมายดีพอ จึงต้องงดไว้ก่อน คืนมานั่งจ้อด้วย น้ำหนักที่จะทำร้ายทำลายรัฐบาลในเรื่องพรกมันก็จะเบา มันก็จะเบาเพราะลมปากของหญิงเจนั่นแหละ ส่วนสามขุนพลที่มาทำหน้าที่ชี้นำชี้แนะต่างๆนานานั้น ล้วนมาจากนักกฎหมายทั้งสิ้น และก็ไม่มีใครผ่านการยอมรับจากประชาชนทั้งสามคน
ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนและปัญหาเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ซึ่งเกิดขึ้นก่อนจะมีโควิด สิบเก้า ว่าไปแล้วก็ตั้งแต่รัฐบาลคสช.จนถึงรัฐบาลปัจจุบัน ในเรื่องแรกทีเดียวนั้นเรื่องวิสัยทัศน์ ประเทศไทยเคยประสบกับวิกฤตใหญ่ๆมาแล้วหลายครั้งไม่ว่าเป็นไข้หวัดซาไข้หวัดนกและก็สึนามิที่เกิดขึ้นในหกจังหวัดภาคใต้ของไทยซึ่งรัฐบาลในขณะนั้นก็คือรัฐบาลพรรคไทยรักไทยนั้นได้ใช้วิสัยทัศน์ในการทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นมีความหวังและมีขวัญกำลังใจที่จะก้าวต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมแต่รัฐบาลปัจจุบันการแก้ปัญหาโควิดนั้นกลับสร้างความหวาดกลัวสับสนและประชาชนไม่มีความมั่นใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป
กล้าพูดไม่อายปากเลยนะครับ กล้าพูดว่าประชาชนไม่มั่นใจ การที่คนไทยเดินทางกลับจากต่างแดน ต่างก็ต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทย ถามไม่มั่นใจเลยเขาจะกลับมาทำไม คิดสิครับ และการเกิดวิกฤตโรคระบาดทั่วโลกในครั้งนี้ มันไปเทียบกับครั้งอดีตที่คุณยกตัวอย่างมาได้อย่างไร ครั้งนั้นมีประเทศไหนปิดประเทศมั่ง มีสายการบินไหนหยุดการบินมั่ง มีการกักตัวผู้คนกันไหม แล้วมาเทียบกันได้อย่างไร อย่าพูดเอาแต่ได้ อย่าพูดให้ตัวเองดูดีด้วยความเท็จ ส่วนสมัยเกิดสึนามิ ช่วงเวลาที่เกิดนั้น มันเกิดในช่วงไหน มันคือสมัยการหาเสียง นักการเมืองทุกคนจึงไม่สามารถออกมาช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่ เพราะมันต้องปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้ง ทุกคนต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มันจึงมีแต่ทักษิณที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมทุกอย่าง ใช้เล่ห์เพทุบายในฐานะนายกรัฐมนตรีรักษาการ ทำยังไง กันกีดกันผู้อื่น แต่กลับนำพาตัวเองออกหน้าสื่อทุกวัน ด้วยการเกาะกระแสหมอพรทิพย์ทุกวัน และสร้างภาพ เรียกว่าสร้างภาพรายวัน หาเสียงได้อยู่คนเดียว เรียกว่าทักษิณนั้นมาจากสึนามินั่นแหละ
เรื่องที่สองคือยุทธศาสตร์ของรัฐบาล รัฐบาลคสช.ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยได้ผลักดันให้มียุทธศาสตร์ของชาติ ยี่สิบ ปี คือตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งก็กำหนดวิสัยทัศน์ว่าให้ประเทศนั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ที่สำคัญก็คือว่าเราจะเป็นประเทศที่เข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ และจะทำให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง นั่นก็คือเมื่อสิ้นยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ประชาชนคนไทยเนี่ยจะมีรายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับประมาณ ห้าแสน บาท เช่นเดียวกันแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ก็มุ่งให้รัฐบาลเป็นรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งโควิดนี่มาช่วยเร่งรัดให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ แต่ทั้งยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาที่กล่าวมาเนี่ยย้ำไว้เลยครับว่าเราจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยคือแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็ใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการประเทศนั้น หนึ่งการเมืองต้องเป็นประชาธิปไตย มีการเคารพสิทธิมนุษยชน
ประชาธิปไตย สองคำก็ประชาธิปไตย มันประชาธิปไตยแบบไหน ประชาธิปไตยแบบไหนที่สามคนที่นั่งแถลงข่าวชี้แนะชี้นำเนี่ย ทั้งสามคนที่นั่งแถลงข่าว ชี้แนะชี้นำแนวทางให้ผู้แทนปวงชนไปใช้ในการอภิปรายในรัฐสภา ทั้งทางที่ตนเองไม่ผ่านการคัดเลือกจากประชาชน กรรมการบริหารพรรคก็ไม่ได้เป็น แล้วมาทำหน้าที่ อ้างปวงชนได้อย่างไรกัน นี่มันประชาธิปไตยแบบไหน ใครสั่งใครสอนว่านี่คือ วิธีการแบบประชาธิปไตย ตกลงประชาธิปไตยคือลักษณะแบบไหน
ในประเทศจีนนั้นเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางความเสี่ยงสูง มีวิธีปฏิบัติในการทำมาหากินที่แตกต่างไปแล้วแต่สภาพพื้นที่ทั้งนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้แม้จะมีโควิดอยู่แต่ของเรานั้นทุกจังหวัดทุกพื้นที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดทั้งที่มีสภาพที่แตกต่างกัน
คุณโภคินครับ เปิดใจสักนิดนะครับ ไทยเราใช้มาตรฐานเดียวกัน แต่มีมาตรการไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ แล้วไงมาชมจีน ไหนบอกว่าประเทศจะพัฒนาได้ต้องเป็นประชาธิปไตย เคารพสิทธิมนุษยชน ตนเองพูดเอง พูดเองแย้งเองก็ได้ด้วย ฝ่ายประชาธิปไตยนี้มันต้องเลอะเทอะกันจริงๆถึงจะเป็นได้
ในประเทศจีนนั้นเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางความเสี่ยงสูง มีวิธีปฏิบัติในการทำมาหากินที่แตกต่างไปแล้วแต่สภาพพื้นที่ทั้งนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้แม้จะมีโควิดอยู่แต่ของเรานั้นทุกจังหวัดทุกพื้นที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดทั้งที่มีสภาพที่แตกต่างกันคือแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาบริหารจัดการประเทศนั้นหนึ่งการเมืองต้องเป็นประชาธิปไตยมีการเคารพสิทธิมนุษยชน
ลุงอายแทน ลุงอายแทนจริงๆ พูดเองว่าจะพัฒนาได้ต้องเป็นประชาธิปไตย และต้องเคารพสิทธิมนุษยชน และจีนเป็นประเทศประชาธิปไตย จีนเคารพสิทธิมนุษยชนตรงไหน หรือว่ายุโรปและอเมริกามันย่ำแย่เต็มที ย่ำแย่ที่ปล่อยให้ผู้คนต้องล้มตายจำนวนมากมาย จึงไม่สามารถยกมาอ้าง มาหลอกลวงประชาชนได้ จึงต้องยกเอาจีนมาอ้างแก้ขัดไปก่อน ตกลงว่า ประชาธิปไตยมันพัฒนาได้ไม่ดีแล้วหรือ เอามันชัดๆเอามันสักอย่าง คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก กลับหลัง กลับหลังหันไปทบทวนตัวเองสิครับว่ามนุษย์เรานั้น แก้ปัญหาอย่างไร ลุงว่ามนุษย์เรานั้นเขาสั่งเขาสอนกันมาให้อยู่กับความจริง ในเมื่อรัฐบาลเขาทำได้ดีมันคือความจริงก็ต้องยอมรับสิครับ ว่ารัฐบาลเขาทำได้ดี อย่าดันทุรัง ดันทุรังหลบหลีกความจริง มันไม่เป็นผลดีกับใคร ยอมรับเลยครับว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ทำได้ดีกว่าทักษิณที่เอาแต่สร้างภาพมาหลอกลวงประชาชน ใจบอก คนจนจะหมดไปภายในสี่ปี หรือกี่ปี และมันเป็นไปได้ไหม แก้ปัญหาจราจรภายในกี่วัน และมันทำได้ไหม จะทำให้คนไทยรวยอยู่ดีกินดี ใครรวยใครอยู่ดีกินดี
ประเด็นของการอภิปรายนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะเน้นในประเด็นต่างๆดังต่อไปนี้ก็คือว่าการบริหารของรัฐในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมถึงปัจจุบันเนี่ย ถามว่าความสำเร็จที่เราภูมิใจจนถึงวันนี้เกิดจากใคร ซึ่งสสของเราส่วนใหญ่หรือประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็เห็นว่าเกิดจากความร่วมมือของประชาชนจากระบบสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงอสมเนี่ยนะครับที่ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ และรัฐบาลเองเนี่ยกลับทำให้การเยียวยาก็ดีการดำเนินการต่างๆก็ดีนั้นมีปัญหาสับสนแล้วก็ เป็นภาระมา
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ทำให้คนพวกนี้ระลึกชาติได้ ถ้าคนพวกนี้ระลึกชาติได้ ไม่อย่างนั้น ป่านนี้มันก็ต้องไปขุด ไม่รู้ว่าจะชาติไหนต่อชาติไหนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน
ประการที่สองก็คือว่าการบริหารของรัฐบาลก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า นั้นนะมันล้มเหลวจนก่อให้เกิดการขาดดุลงบประมาณมหาศาลผมว่าเดี๋ยวท่านวัฒนาช่วยกรุณาชี้เห็นว่า เราขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องตั้งแต่คสชที่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับและมีผลต่อหนี้สาธารณะเท่าไหร่
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเป็นห่วงที่สุดก็คือความเปราะบางทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ จากตัวเลขล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ของสภา
ครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับ ทางสมาชิกของเราซึ่งได้มีการพิจารณากันเนี่ยเราเห็นข้อบกพร่องหลายประการ ในพระราช
ช่วยกันเบี่ยงเบนประเด็นความสำเร็จของรัฐบาล และก็วกเข้าเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจที่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหาอยู่ แต่แล้ว รัฐบาลประยุทธ์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ กลับทำได้ดีทำได้เข้าเป้าอีกต่างหาก จึงออมออมแอมแอมไม่เต็มปากเต็มคำ แล้วก็จะไปไล่ยาวไปถึงรัฐบาลคสช.ลุงก็นึกถึงนิทานหมาป่ากับลูกแกะ ไม่ว่าจะอย่างไรหมาป่าเจ้าเล่ห์มันก็พาหาเรื่องได้ทุกเรื่อง ลุงว่าไม่ต่างกันเลย
ท่านประธานครับ ก่อนอื่นกับผมใคร่ จะขออนุญาตชื่นชม และแสดงความยินดี ต่อความสำเร็จ ของการป้องกันโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ความชื่นชมอันนี้ผมใคร่ขอมอบให้กับ ผู้ร่วมมือ ร่วมใจในการเสียสละคือพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่ สามารถที่จะปฏิบัติตนเองตามข้อ แนะนำหรือว่า ทางด้านสาธารณสุขที่ให้คำคำแนะนำอย่างเคร่งครัด จนทำให้ โรคโควิด สิบเก้า นั้น ได้ เบาบางลงไปนะครับ
อย่าฝืนครับท่าน ความจริงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ อย่าดันทุรัง อย่าดันทุรังเลยครับ วิธีการแบบที่ท่านเล่นอยู่นี้ ปล่อยให้เด็กมาเล่นตามประสาเด็กๆเถอะครับ อายุปูนนี้แล้วจะไปเล่นแบบนั้น มันก็เข้าข่ายเลอะเทอะเลอะเลือน เลอะเลือนจนเล่นขี้นะครับท่าน คิดสิครับ คิดสิครับว่าประชาชนร่วมไม้ร่วมมือกับใคร ประชาชนที่ว่าให้ความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนั้น ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับใคร สาธารณสุข ตลอดจนมาตรการต่างๆ มันอยู่ในการบริหารจัดการโดยใคร มันใช่นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีหรือไม่ มันคิดได้นี่ และลุงก็เชื่อว่าท่านก็คิดได้ ท่านถึงอึดอัดใจในการจะพูดความจริง ท่านรู้ดีอยู่แก่ใจตนเองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เขาบริหารจัดการได้ดี อย่าลืมสิครับท่าน ไม่ดีจริงประชาชนไม่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ หากบริหารจัดการไม่เป็น มีหรือที่จะบริหารจัดการกระทรวงสาธารณสุขได้ กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงที่หิน เป็นกระทรวงที่บริหารจัดการได้ยากที่สุด โดยเฉพาะภาพรวม ภาพรวมที่ดึงเอาทุกส่วนภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มาร่วมไม้ร่วมมือกัน ผู้นำคนนั้นต้องดีจริง ถึงจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่าย เป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ต้องรู้จักแยกแยะชั่วดี แยกแยะสิว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร ไม่ใช่ทำเป็นอ้อมแอมอ้อมแอมขอบคุณประชาชน ขอบคุณสาธารณสุข ขอบคุณนู่นขอบคุณนี้ แล้วก็ด่าว่าผู้นำ ด่าว่าผู้นำที่นำพาคนเหล่านั้น นั่นมันผิด อย่างคำพูดที่ว่าขอบคุณทหารกล้าทหารแกร่งที่เสียสละนำพาชัยชนะมาสู่ประเทศชาติ เห็นไหมว่าคำนี้ผู้กล่าว เขากล่าวถึง ชื่นชมถึง ทหารกล้าทหารแกร่ง คนที่กล่าวประเภทนี้ มันก็คือแม่ทัพที่ขอบคุณลูกน้องให้กำลังใจชื่นชมในลูกน้อง หากเป็นผู้อื่นที่จะกล่าวชื่นชมในเรื่องนี้บ้าง ในชัยชนะในครั้งนี้บ้าง เขาก็ต้องขอบคุณแม่ทัพและทหารกล้าทุกคน รวมถึงประชาชนทุกคน ต้องรู้รู้สิว่าไหนคือประธาน ไหนคือกรรมการ ไหนคือสมาชิก ผู้บริหารจัดการบริษัท เชิญท่านเข้าร่วมประชุมสังเกตการให้ท่านขึ้นไปพูด เรื่องการประสบความสำเร็จของบริษัท ท่านจะกล่าวชื่นชมใคร ท่านจะชื่นชมว่ากรรมการบริหารจัดการได้ดีได้เก่ง หรือชื่นชมพนักงานทุกคนว่าเก่งว่าดี และก็ตำหนิประธานบริหารจัดการว่าห่วยไม่ได้เรื่อง อย่างนี้ อย่างนี้มนุษย์เขาไม่ทำกัน แต่จากเรื่องนี้ ลุงว่าท่านใช้มาตรฐานที่มนุษย์เขาไม่พึงใช้กัน ลุงว่าอย่าฝืนเลยครับท่าน ยอมรับความจริงเถอะครับ ยอมรับความจริงเถอะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำที่สามารถนำพาชาติบ้านเมืองให้รอดปลอดภัยได้ อย่าดันทุรัง อย่าดันทุรังเลยครับท่าน สวัสดีครับ